ค่ะวันนี้ก็มา
มา เราผู้
วันเด็กมาสา
ผู้ปกครองนี่เราจะเพิ่มขนาดนิดนึงเพราะว่า
หาทุนมาให้เด็กๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สมทบทุนมาจากแดนไกลทั้งออนไลน์เพื่อนออนไลน์เพื่อนเฟซ
มามาแล้วครับ อ้าวใครชนะครับ อ่ามีแค่สามคนนะครับ รับรับสมัครเพิ่มรับสมัครเพิ่มครับ
ทั้งอยู่หลากหลายที่มีทั้งออสเตรเลีย
รับสมัครเพิ่มครับ
ญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็ในประเทศไทย ขอบคุณมากๆเลยปันบุญให้น้องๆได้อิ่มเนาะเราได้บุญน้องได้อิ่ม
อ้าวรับสมัครเพิ่มนะครับยังมีอยู่นะครับ
เยอะมากๆเลย
อ่ามาแล้วครับยังมีไหมครับ
ขนมเยอะค่ะวันนี้ปีนี้ขนมเยอะขอบคุณนะคะ
มามาแล้วครับ
เด็กๆชอบมาก
เอารับสมัครเพิ่มรับสมัครเพิ่มก็มีไหมครับ
อันนี้ผู้ปกครองกำลังเล่นเกม เดี๋ยวเรามาดูว่าผู้ปกครองเล่นเกม
เอามีแค่สี่คนนะครับอ้าวสี่คนพอไหมครับไม่พอเพิ่มได้นะครับ ไม่ไม่พอนี่เพิ่มได้นะครับ อ้าวพอนะครับพอพอก็ พอก็ตามคำขอนะครับจริงๆก็จะเพิ่มอีกอ้าวเข้า อ้าวพร้อม เอาละครับกินอะไรก่อนก็ได้ครับ
โอ้นั่งกิน
เอาเชียร์เชียร์ เอาปรบมือปรบมือ
นั่งกิน
เออ
เออไม่เห็นอ่ะโอ้นั่งกิน
เอาดูดู อาเชียร์อาเชียร์เอา เอาเอาแม่ไทยก็เป็นแม่พันจริง โอ้โห คนเดียวเดียว
ผู้ปกครองกำลังเล่นเกม
เดียว
ไม่มีเสียงเชียร์เลย
อ้าวครับใครใครหมดยืนขึ้นนะครับกติกานะครับถ้าใครหมดก็ยืนขึ้นนะครับ
อันนี้ผอผอเราแบบแฟร์มากใจดี
เดี๋ยวรับรางวัลที่
อันนี้แต่งตัวแบบเด็กๆมากเลยดิ
ท่านผอเลยนะครับ
แล้ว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 ใครจะชนะ เออ
อ้าวใครหมดยืนขึ้นนะครับใครหมดยืนขึ้น
วันนี้ก็ได้ทุนได้ ทุนสมทบมาก็ซื้อขนมจริงมาให้เด็กๆแล้วนะคะก็ขอบคุณขอให้คนที่บริจาคมาก็ขอให้
เอาละครับใครหมดยืนขึ้นนะครับใครหมดยืนขึ้น
รุ่งเรืองตลอดไป แล้วก็มีเงิน มากมาย ทำอะไรก็ได้ตังค์ดูคุณครู โอ้มีความสุขว่า มาละมาละไหล โอ้ยังเท่เลยผอ
อ่า
นี่ผอโรงเรียนยอดดอยวิทยานะคะ
ใครหมดยืนขึ้นครับใครหมดยืนขึ้นเอารางวัลมีเยอะครับวันนี้ เสร็จแล้วก็เราก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันที่โรงเรียนนะครับผู้ปกครองนะครับไม่ต้องกลับนะครับ
<laughs> ยังยังหล่อเลย
ใครหมดแล้วยืนขึ้นครับใครหมดแล้วยืนขึ้น
ติดคอติดคอใครติดคอมั่ง
อ่าใครหมดยืนขึ้นนะครับ
ให้ให้ไปนั่งแข่งกินนะไม่ใช่ไปนั่งสวยนะเมื่อไหร่จะอิ่มเนี่ย
ติดขอก็ดื่มน้ำได้นะครับ
อันนี้เชียร์มากโอ้โหเด็กๆเชียร์มากเลยว่าแม่ของใครเนี่ยจะชนะ อือหือ อิ่มยังอิ่มยัง
เอาละครับใกล้แล้วครับตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับใครหมดแล้วก็ยืนขึ้นนะครับ อ่าใครหมดแล้วยืนขึ้นนะครับอ้าวคนที่หนึ่ง
ชนะผู้ชนะ
เร็วเร็วเร็วคนที่หนึ่งมาแล้วครับคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งคนที่หนึ่ง อ้าวคนที่สองโอ้โห เข้ามาทำไมได้ที่หนึ่งกำลังใจดีนี่เองคนที่หนึ่งครับคนที่สองรอต่อครับรอต่อ มีนำมาให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวว่ามันจะต่างกันนิดนึง
ไหนมองหาลูกชายแต่หมออยู่ไปไหนแล้วน่ะ
อ่าอ่าเอาคนที่หนึ่งครับคนที่หนึ่งรับมาก่อนครับ
เนี่ยเจอแล้วขี้มูกไหลย้อยเลยอะไรคุณครูว่าอะไรได้ยินไหมเนี่ย
แต่ก็ อ่าฮะ
อ่าได้ยินป่ะ
อ่า กระบะเอากระบะ
ได้ยินคุณครูว่าไหม
ต่อคนที่สามครับคนที่สามนะ
เออน้องๆรู้ป่ะเสื้อกี้ อ่า ดื้อมากอันนี้ลูกชายดื้อมาก
อ้าวคนที่สองครับคนที่สองครับ
ลูกชายดื้อมากลูกชายดื้อลูกชายไม่กลัวอะไรเลย
นั่งประมาณที่บอก อ่าคนที่สองครับ
กลัวแม่อย่างเดียว จะได้กลับมานะ
ตอนนี้ร่วมสนุกกันนะครับวันเด็ก อ่าคนที่สองครับคนที่สอง
เรียบร้อยแล้วเกมใครชนะก่อนก็
อ่าคนที่สามนะครับคนที่สาม อ่าคนที่สามครับคุณแม่คนที่สาม
<laughs> ตลกพอน่ารักมากเลยใส่หน้ากาก
อ่าคนที่สี่ครับคนที่สี่
<laughs> เออ วันเด็กพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะปีนี้โอ้โหสนุกมากโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
อ่า